ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คิว
สำหรับ Allianz Ayudhya เนี่ยงาน Staff Party ของเราเนี่ยจุดประสงค์เพื่อที่จะสร้าง engagement เราทำยังไงให้คนของเราเนี่ยรู้สึกผูกพัน รู้สึกมีความสนุกในการทำงานกับองค์กร แล้วก็เป็นการขอบคุณพนักงานทุกๆคนด้วยที่ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เหนื่อยกันมาทั้งปี นั่นคือจุดประสงค์หลักค่ะ
เราไม่ได้อยากแค่ให้คนเหมือนแบบมาสตรีมมิ่งดู เราต้องการทำให้มัน beyond ไปมากกว่านั้น แต่ทำยังไงให้คนที่อยู่ทางบ้านเองหรือถ้าดูจากที่ออฟฟิศเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ engage ได้ มันก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ปีนี้ที่เป็น virtual แล้วก็เป็นแบบ interactive ด้วย คือมีการผสมกันทั้งออฟไลน์ออนไลน์อะค่ะ
บริษัท Allianz เป็นสปอนเซอร์ให้กับงานโอลิมปิก เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าไอเดียของงานเนี้ยมันคือการพูดถึงเรื่องโอลิมปิก การแข่งขัน การออกกำลังกาย สร้างกิจกรรมและความสามัคคีให้กับคนใน Allianz
คอนเซปต์ก็คือทำยังไงให้ช่วงก่อนวันที่ ห้า เนี่ยมันเกิดกระแสแบบความตื่นเต้น พนักงานรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบสนุกร่วมเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พอเราบอกว่าเราต้องการสร้าง excitement เนี่ยโจทย์แรกก็คือ excitement เกิดจากอะไรหนึ่งด้วยคอนเซปต์เราต้องการให้คนแบ่งทีมเป็น ห้า ทีม ดังนั้นเนี่ยแอปจึงถูกใช้เป็นแพลตฟอร์มในการประกาศว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ทีมอะไร ซึ่งพนักงานทุกคนเนี่ยจะถูกกระจายอยู่ใน ห้า สีตามห่วงโอลิมปิก
ไอแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะใช้ตั้งแต่ทั้งก่อน pre ก่อนอีเวนต์ก็คือเอาไว้เพื่อกระตุ้นให้คนออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็มีการแจกรางวัล เพื่อเป็นการบอกคนว่าคุณต้อง ใช้แอปพลิเคชันนี้ไปตลอดจนถึงวันงาน Stage design ของงานนี้จุดเด่นมันคือมีจอที่พื้นเพื่อเอาไว้สำหรับช่วยในการเล่นเกม จอพื้นอ่ะมันสามารถเปลี่ยนกราฟิกที่เล่นอยู่ได้
ส่วนที่ยากก็คือเกม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานนี้ เราคงทำกีฬาเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆไม่ได้ เพราะว่ามันจะยากเกินไปแล้วมันจะดูไม่ entertain
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเซตให้มันดูเป็นแบบเกมโชว์มากขึ้น ชื่องานมันก็เลยเป็น Olympic Game Night อารมณ์เหมือนแบบเกมโชว์ที่แบบผู้เล่นหรือดารามาเล่นเกมแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้เป็นกีฬาซีเรียสอะ
พอเราคิดกติกาเกมเสร็จปุ๊บ เราก็ลองเล่น เอาคนมาลองเล่นจริงๆ
เรื่องการซ้อมเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากเลย ลูกค้าเข้าใจว่างานมันต้องเป็นแบบไหนแบบไหน แต่คนที่เล่นจริงๆเนี่ยมันคือพนักงานเขาอีกอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องมาเล่นอันนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นการซักซ้อมการทำความเข้าใจของทีมงานในแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย ให้มีความเข้าเข้าใจตรงกันเนี่ยมันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนจะต้องมาทำความเข้าใจร่วมกัน
พอหลังจากลองเล่นครั้งนั้นเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะไปได้ มันน่าจะสนุก
มีเกมทั้งหมด หก เกมด้วยกันนะครับ ชื่อเพลงว่า
ผ่านไฟเก่า
ดนตรีมา
เวลาที่ลูกค้าต้องการอยากได้ประมาณไม่เกิน สาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรายละเอียดของงานเราเนี่ยมันค่อนข้างมี detail เยอะ ทุกคนต้องเข้าใจทุกคนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ทุกอย่างอ่ะเราจะต้องแบบทำให้มันกระชับ พยายามทำให้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้
ทุกอย่างมันสดหมดเลย การ run คิว การเล่นเกมทุกอย่างอ่ะมันคือคนจากทางบ้านได้เห็นสดตอนนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านกับทุกทีม ฝั่งทีมครีเอทีฟแล้วก็ฝั่ง stage ต้องรู้ blocking ของแต่ละคิว ว่าใครควรอยู่ตรงไหนยังไง แล้วเราก็ทำ paper เพื่อไปคุยกับทีมกล้อง ว่าเขาต้อง support เราว่าในคิวคิวนี้ เราอยากได้ภาพมุมนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลัง standby อะไรอยู่
ความยากของมันคือการถ่ายทอดสด นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันต้อง smooth ตั้งแต่ต้นจนจบ
คิวทุกอย่างสคริปต์การนัดผู้บริหารแต่งตัวการซ้อมนักกีฬาเราต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นรายการสดที่ไม่ได้ทำกับดาราที่แบบชินกล้องอยู่แล้ว คนที่มาเข้าฉากคือเป็นพนักงานเราเอง เป็นผู้บริหารเอง ดังนั้นเนี่ยมันมีความ challenge ในไส้ในของมันอยู่
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะต้องมีคิวของพิธีกรที่เขาจะต้องช่วยเราอธิบายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ไม่ไม่ใช่แค่คนคนที่อยู่ในสตูดิโอเข้าใจ แต่มันจะต้อง อธิบายให้กับคนที่อยู่ทางบ้านคนคนที่ดูออนไลน์อยู่อะเข้าใจกับกติกานี้ด้วย
ฝั่งนี้มีเวลา สามสิบ วินาทีในการใบ้เก็บคะแนนไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีพอเวลาหมดปุ๊บ มันจะย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ทันที
ต้องยอมรับต้องชมพิธีกรทั้งสองคนเลยนะครับก็คือพี่วิลลี่กับ คุณเกมที่ดำเนินรายการได้ได้เป๊ะแล้วก็แม่นยำมากแม้ แม้แต่ว่าเขามีเวลาในการรับ brief เนี่ยไม่ไม่เยอะมากนะครับในการ brief แล้วก็ทำความเข้าใจเกม แล้วก็กติกาแล้วก็ในเรื่องของ sequence ทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถทำได้ดี แล้วก็ประกอบกับนักกีฬาเองนะครับพนักงานของ Allianz ก็ให้ความร่วมมือดีนะครับในการปฏิบัติตามสิ่งต่างๆ ปฏิบัติตามกติกา ปฏิบัติตามโจทย์ต่างๆ ที่เราให้ไปนะครับก็ค่อนข้างทำให้ทุกอย่างมัน smooth
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ซ้อมเนี่ยมันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันมีความราบรื่นที่เราสามารถคุมเวลาได้
พนักงานทุกคนอะได้รับข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วจากในแอปพลิเคชัน ว่าวันงานมันจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนคนจากทางบ้านอะก็มีส่วนช่วยในการเล่นแอปพลิเคชัน เพื่อเมื่อชนะแล้วอะมันก็จะมีผลให้กับคะแนนของคนในสตูด้วย ซึ่งในระหว่างการเล่นเกมและประกาศผลอะมันก็จะมีเบรกที่เอาไว้แจกรางวัล เพื่อแบบไม่ให้รู้สึกเบื่อจนเกินไปอะระหว่างนั้นเราก็เลยต้องแทรกการแจกรางวัลให้กับพนักงานที่อยู่ทางบ้านด้วย
มันก็อาจจะไม่เกิดหรือไม่สนุก ถ้าเกิดว่าพนักงานของเราอ่ะเขาไม่ได้แบบอยากมีส่วนร่วม คือเขาไม่ได้แบบตั้งใจขนาดนี้คือต้องขอบคุณพนักงานด้วย คือเขาตั้งใจมีส่วนร่วมมากมันก็เลยทำให้ยิ่งสนุกการแข่งขันในทุกวันมันก็ยิ่งท้าทายยิ่งสนุกเนี่ยคือถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุข
<laughs>